ส่องโมเมนต์ของน้องๆ Baby Monster ค่ะ หลังจากเดินทางกลับมาจากญี่ปุ่นถึงเกาหลีใต้เป็นที่ปลอดภัยแล้วนะคะ ตามมาชมความน่ารักกันเลยค่ะ เริ่มจากน้องชิกิต้าก่อนนะคะ วันนี้ค่ะถือช้างตัวย้อยใหญ่ในล่าสุดนี้ค่ะก็เห็นหมามีน้องชิกิต้ามาลง ไอ จี Story น้องชี้ถือตุ๊กตาช้างที่น้องถือที่สนามบินนั่นเองนะ กอดไม่ปล่อยเลยนะ ถึงเกาหลีแล้วก็ขอให้พักผ่อนมากๆเลยนะคะ น้องค่ะก็คือแฟนคลับให้ของขวัญและก็มีคนแตะมือน้องด้วยนะ แต้มบุญมากเลยค่ะคุณพี่ แล้วก็เวลาที่พี่ๆเขานะคะ เรียกน้องชิกิต้าแล้วก็ยื่นของให้ น้องก็คือจะหันตลอดเลย ไม่รักได้ยังไงจริงมะเจ๊แคนคือรับของตลอดทางจริงๆค่ะ น่ารักมากมาย
แคนนี่ 나오실게요. 밀지 마세요. 밀지 마세요. 아싸! น้องแคนนี่ 나오실게요. 밀지 마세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 요. น้องแพร 아이씨, 로라, 아이씨. 나와주세요. 바이바이. น้องแคนแคนนี่ น้องแพร 잠깐만요. 뒤에 조금만 나오세요. โรยา
ต่อมาค่ะน้องแพรพริตาของเราโอ้โห ได้รับสิ่งของเยอะมากมายนะคะ เป็นของขวัญที่แม่แม่แฟนคลับเนี่ยให้ไว้ตั้งแต่ญี่ปุ่นนะคะแม่ก็ว่าของเยอะแล้วใช่ไหมและก็ล่าสุดค่ะ ได้มีแฟนคลับเนี่ยได้เอาเค้กวันเกิดล่วงหน้าให้กับน้องแพรด้วยนะคะ น่ารักมากมายก่อนถึงวันเกิด ก่อนถึงเกาหลีของขวัญก็เต็มมือพอ landing ก็เต็มมืออีกค่ะแม่เรียกว่าคนรักคนเอ็นดูน้องแพรเยอะมากๆเลยค่ะ น้องลูกกาค่ะก็น่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นโมเมนต์ตอนที่สนามบินเกาหลี ก็หอบข้าวหอบของนะจ๊ะ ตุ๊กตาน่ารักมากเลยค่ะ แต่งตัว very hot มากเลยนะจ๊ะ กางเกงยีนเสื้อสายเดี่ยวลายเสือ เออ มันแซ่บนะเนาะ ต่อมาค่ะน้องรามีก็สดใสน่ารักที่สุดเลยนะจ๊ะ มัดจุกนิดนึงค่ะ ก็รับของตลอดทางนะคะ อยู่ที่สนามบินเกาหลี
ลาเมีย ลาเมีย
น้องโรราก็สดใสน่ารักมากเลย ยิ้มโบกมือ bye bye ตลอดทางเลยนะคะ จังหวะเดินขึ้นรถนะคะ แฟนคลับบอกว่าโรรารามิ main vocal ของฉันล่าสุดก็คือได้หมอนสล็อตนะคะ กับแพนด้าที่แฟนคลับตกให้ก็อยู่ในอ้อมกอดของน้องโรราเลยนะคะ น้องอาสาค่ะก็เรียกได้ว่าข้าวของเต็มไม้เต็มมืออีกเช่นกันค่ะวันนี้มีแฟนคลับให้ของขวัญน้องนะคะ น้องก็เสียงเล็กเสียงใหญ่เลยนะ วันนี้แต่งตัวได้คาวาอิอโนนิมากค่ะน้องอาสาน้องอายองก็กลับมาก่อนแล้วนะคะ ที่เกาหลีอย่างไรก็ขอให้เด็กๆพักผ่อนเยอะๆเพื่อภารกิจต่อไปนะจ๊ะ
เอาเกาหลี